คุณยายสวดอะไรหนูไม่เคยได้ยินเลย คุณยายก็เลยได้โอกาสแนะนำธรรมให้วิค่ะ โดยคุณยายบอกว่าลองสวดดูสิลูก สวดแล้วจะทำให้ชีวิตเปลี่ยน จากที่มีความทุกข์อยู่ก็จะมีความสุขได้ ให้อธิษฐานขอได้ทุกเรื่องโดยไม่สงสัย ได้ฟังแบบนั้นแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ ก็เลยเข้ามาปฏิบัติศรัทธาทันทีวันนั้นเลยนะคะ ชีวิตวิเปลี่ยนจริงๆค่ะ ผลบุญที่ได้รับจากงนสนนั้นมากมายมหาศาล 3 วันเล่าไม่จบค่ะ หลังจากที่เข้ามาศรัทธานะคะ วิก็พาลูกที่อยู่ในวัย 4-5 เดือนนะคะ ออกร่วมทำงานพระ โดยใช้วิธีการนั่งรถเมล์ฟรีนะคะ แล้วก็ ปฏิบัติศรัทธาอย่างว่านอนสอนง่าย ตั้งใจปฏิบัติศรัทธา แล้วก็ศึกษาธรรม ออกประชุมตลอดโดยไม่สงสัยเลย พร้อมกันนั้นนะคะ ก็ยังมีการแนะนำธรรม ให้เพื่อนใหม่ด้วย จนสามารถทำให้เพื่อนใหม่นั้นได้รับงนสนได้ถึง 18 องค์ค่ะ หลังจากที่วิได้ปฏิบัติศรัทธานะคะ และแนะนำเพื่อนใหม่รับงนสนแล้ว ผลบุญที่เกิดขึ้นก็คือทำให้วิมีสติปัญญาที่ดี และมีจังหวะชีวิตที่ดีนะคะ สามารถพูดคุยกับเจ้าหนี้เพื่อผ่อนปรนให้วิผ่อนชำระหนี้ได้โดยไม่เสียดอกเบี้ยเพิ่มเลย แล้วก็ตอนนั้นนะคะ จำได้เลยค่ะว่า มีเงิน 100 บาท จะต้องใช้ให้ได้ 3 วัน และตั้งใจเก็บเงินวันละ 10 บาทเพื่อทำบุญและซื้อเครื่องบูชางนสนนะคะ วันที่วิรับงนสนแม้จะยังมีเงินไม่มาก แต่วิสามารถซื้อเครื่องบูชางนสนได้ครบตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ ต่อมานะคะวิก็มีงานที่ดีทำค่ะทำให้ชีวิตเนี่ย ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ 4 ปีต่อมาก็ได้เลิกลากับพ่อของลูกสาวนะคะ แต่เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ และหลังจากนั้นวิก็ได้ใช้สามีได้ใช้ชีวิตคู่กับสามีคนปัจจุบันนะคะ สามีคนนี้งนสนก็จัดสรรมาให้ค่ะ เขาเป็นเทพธรรมบาลที่ดีมากๆ คอยคือเข้ามาปฏิบัติศรัทธาเพราะว่ากลัวเมียและลูกลำบากในการเดินทางออกทำงานพระ และแถมเขายังปฏิบัติศรัทธาแบบว่านอนสอนง่ายด้วยค่ะ ให้ทำอะไรก็ทำนะคะ <laughs> ต่อมาวิได้สวดมนต์ทุกวันวันละ 3-4 ชั่วโมง เพื่อขอให้มีลูกอีกคน ใช้เวลา 8 ปีค่ะ จนเข้ามาปีที่ 9 จึงสำเร็จและได้รับคำตอบจากงนสนนะคะแต่ครั้งนี้นะคะงนสนไม่ได้ให้มาแค่คนเดียวค่ะ งนสนให้น้องมาถึง2 คน และจากการ และจากการต่อสู้ในการตั้งท้องลูกแฝดของวินี่เองค่ะ ตอนนี้ต่อสู้หนักมาก เพราะว่าตอนจะคลอดก็เกี่ยวเนื่องกับความเป็นความตายของลูกเลยนะคะ ก็คือเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 59 ค่ะ วิก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลตามปกติ ตอนนั้นท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนะคะ ระหว่างที่รอตรวจนะคะ ก็เกิดอาการเจ็บหน่วงที่ท้อง แล้วก็บอกคุณหมอ พอหมอตรวจปุ๊บส่งไปที่ห้องคลอดเลยค่ะ เพราะว่าหมอบอกว่าปากมดลูกเริ่มเปิดแล้ว พอ แล้วหมอก็บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยมีตู้ว่างอยู่พอดีสำหรับเด็กแรกเกิด พอเข้าห้องคลอดไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ คุณหมอก็ เข้ามาให้เราออกไปคุยข้างนอก แล้วเรียกสามีเข้ามาคุยด้วย โดยบอกว่าไม่มีตู้ว่างแล้วนะ ไม่มีตู้ว่างสำหรับเด็กแรกเกิดสำหรับลูกวิละ ถ้าหากว่าวันนี้จะต้องคลอดจริงๆ จะต้องส่งตัววิไปที่โรงพยาบาลปทุมธานี ซึ่งเป็นสิทธิ์รักษา 30 บาทนะคะของวินะคะ แล้วทีนี้ถ้าหากเราเสี่ยงอยากที่จะคลอดที่โรงพยาบาลนี้ก็คือภูมิพล เราต้องแบกรับความเสี่ยงเอาเองค่ะ ว่าลูกจะรอดหรือไม่ ได้ฟังแบบนี้หมอพูดจบเดินออกไปเลยค่ะ ได้ฟังอย่างนี้นั่งมองหน้าสามีปรึกษากัน ตอนนั้นยอมรับค่ะว่ากลัวมากทำได้แค่ร้องไห้หมายถึงตัววินะคะ ร้องไห้ แล้วก็สวดมนต์ในใจบอกง้วนซนว่าขอให้ช่วยลูกวิด้วย ขอให้เทพธรรมบาลขอให้ทายาทผู้สืบทอดธรรมอะค่ะ ของวิเนี่ยปลอดภัย นะคะแล้วก็โทรแจ้งผู้นำในพื้นที่ค่ะว่าให้ช่วยส่งพลังในองค์ปู่ให้วิด้วย ผู้นำก็ทำทันทีเลยนะคะ หลังจากนั้นคุณหมอออกไปเนี่ยค่ะแล้วก็กลับเข้ามาใหม่บอกว่า ทางโรงพยาบาลไม่ยอมรับตัววิไว้ค่ะ ยังไงก็จะส่งไปปทุมอย่างเดียว วิร้องไห้หนักมากเพราะกลัวนะคะ แต่สามีเนี่ยค่ะมีสติที่ดีกว่า เขาถามคุณหมอเลยค่ะ ถามตรงๆเลยว่า จากการที่คุณหมอเนี่ยดูแลภรรยาผมมาตั้งแต่ต้น คุณหมอคิดว่าถ้าลูกผมต้องคลอดวันนี้ จะเป็นไปในทางที่ดีหรือแย่มากกว่ากัน สามีคุณหมอก็มองหน้าสามีแล้วก็บอกว่าเป็นไปในทางที่ดีมากกว่า แต่เราบอกไม่ได้ว่าเราจะเจอแบบไหน ซึ่งเราก็เข้าใจความหมายของหมอนะคะ พอหมอสามีก็เลยบอกว่างั้นผมขอ เสี่ยงคลอดที่นี่ เพราะเราเชื่อมั่นในความพร้อมของที่นี่ หมอได้ฟังอย่างนี้ก็ออกไป ครั้งนี้ก็นานเหมือนกันค่ะ แล้วกลับเข้ามาใหม่บอกว่าทางทีมแพทย์ไม่ยอมรับ แต่ผมยืนยันว่าจะรับผิดชอบเอง ได้ฟังแบบนั้นใจมาเลยค่ะ ทีนี้ก็มารอดูว่าจะคลอดคืนนี้ไหม ตอนที่นอนรอดูอาการนะคะ วิสวดมนต์แข่งกับเข็มวินาทีในห้องรอคลอดเลยค่ะ แล้วอธิษฐานบอกกับง้วนซนว่า ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้นะคะ ขอให้ ลูกเนี่ยแข็งแรงอยู่ในท้องแม่ให้นานที่สุด แล้วเวลาคลอดขึ้นมาจริงๆเนี่ยค่ะก็จะไม่ต้องใช้เครื่องใดๆทั้งสิ้นอธิษฐานแบบนี้เลยนะคะ รอดูอาการจนถึงเที่ยงคืนก็ได้กลับบ้านค่ะ ไม่คลอดแล้วกลับไปถึงก็ขอบคุณโง้นสนแล้ววิสวดมนต์แบบนั้นตลอดลมหายใจเข้าออกเลยค่ะ ผ่านไปอีก2วันค่ะ4 โมงเย็นน้ำคร่ำก็ไหลออกมา เวลา4 โมงเย็นนะคะก็เรียกสามีเข้ามาแล้วเขาก็รีบพาวิไปโรงพยาบาลเลย4 โมงเย็นจากบ้านวิไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยต้องผ่านศูนย์ราชการและโรงเรียนเยอะมากแต่เราใช้เวลาแค่20 นาทีเองค่ะก็ถึงโรงพยาบาลคุณหมอไปถึงปุ๊บก็ตรวจแล้วบอกว่าโอ้โหคุณแม่คะวันนี้แน่ๆหัวเบียดกันมาละ นะคะ <laughs> และตอน <laughs> เราก็ตอนระหว่างนั้นวิสวดมนต์ตลอดเลยเหมือนกันนะคะสามีก็สวดมนต์ตลอดเลยและ3 ทุ่มอะค่ะก็คือวินอนอธิษฐานกับองค์ชนว่า ขอให้คลอดไวๆคลอดง่ายๆราบรื่นทุกอย่าง ความเจ็บปวดใดๆก็ตามที่ลูกวิจะต้องพบเจอ วิขอรับไปเอง นะคะพอ3 ทุ่มหมอกลับเข้ามาตรวจใหม่ แล้วก็บอกว่าให้ยาเร่งได้เลย มีตู้ว่าง1ตู้พอดี ตอนนั้นได้ฟังก็คิดในใจเลยหมอคะลูกหนูมี2คนนะคะจะให้นอนเบียดกันในตู้ใช่ไหม คิดอย่างนี้นะคะแต่สวดมนต์ตลอดนะคะ หลังจากเที่ยงคืนพอได้รับยาเร่งเที่ยงคืนก็คลอดค่ะคนแรกคลอดออกมา7 นาทีต่อมาคนที่2ก็คลอดตามออกมาค่ะ สามีก็ขับรถไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้นนะคะบ้านกับโรงพยาบาล 2-3 รอบแต่ก็ยังมาทันที่ได้ยินเสียงลูกร้องนะคะ คนแรกออกมาคือคนพี่อะค่ะคือพี่โน้ตเขาร้องดังมากร่างกายแข็งแรงไม่ต้องเข้าตู้ นะ คนที่2ค่ะน้องไนท์ออกมาเขาไม่ร้องค่ะ เขาตัวซีดเหมือนปลาที่ตายแล้วเลยค่ะหมอพยายามกระตุ้นเขายังไงเขาก็ไม่ร้องค่ะ วิเห็นทุกอย่างเพราะเขาเอาลูกมาวางบนตัววิค่ะ วิเห็นแบบนั้นร้องไห้เลยค่ะแล้วสวดมนต์ออกมาเลยนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวบนเตียงคลอดเลยค่ะไม่รู้เอาแรงมาจากไหนนะคะทั้งๆที่หมดแรงไปแล้วนะ แล้วเรียกลูกว่า น้องไนท์คะ น้องไนท์ได้ยินแม่ไหมลูก ถ้าน้องไนท์ได้ยินแม่มาหาแม่นะลูกมาหาแม่ เสียงดังจนคุณหมอได้ยินแล้วคุณหมอก็ช่วยเลยบอกน้องไนท์น้องไนท์ได้ยินแม่ไหม มาลูกมาหาแม่เร็ว จากนั้นน้องไนท์ก็ร้องค่ะ ตัวเขาที่ซีดอยู่ก็เป็นสีชมพูขึ้นมาเลย หมอก็รีบทำความสะอาดเขากระตุ้นเขาแล้วเอามาให้วีดูใกล้ๆจ่อหน้าเนี่ย 2-3 วินาทีแล้วก็รีบเอาน้องเข้าตู้แล้วเข้าห้อง ICU เด็กเลยค่ะ แล้วหมอก็เดินกลับมาบอกวีว่าลูกจะต้องอยู่ในตู้ประมาณ1 เดือนขึ้นไปเพื่อให้น้องแข็งแรงและหายใจเองได้เนื่องจากน้องสำลักน้ำคร่ำตอนคลอดค่ะและตอนอยู่ในท้องเนี่ยน้องสายสะดือพับแต่โชคดีที่ไม่พันคอ วันที่2หลังคลอดวิถึงลงไปดูลูกนะคะเพราะว่าลงไม่ไหว แต่สามีไปดูทุกวัน พอไปเห็นลูกวันที่2เนี่ยสามีบอกว่าเนี่ยเขาดูดีกว่าเมื่อวานขึ้นเยอะเลยนะ แต่ พอวิเห็นลูกร้องไห้เลยค่ะสภาพที่สามีบอกว่าดูดีคือน้องตัวเหี่ยวมากเหี่ยวเหมือนลูกลิงอะค่ะ นะคะร้องไห้อย่างเดียวเลยเกาะตู้ร้องไห้แล้วน้องอยู่ในตู้ก็ ร้องไห้หนักมากวิอยากจะอุ้มลูกก็อุ้มไม่ได้เพราะว่ากลัวเอาเชื้อโรคไปติดเขา ทำได้แค่เกาะตู้ร้องไห้แล้วสวดมนต์ให้เขาฟังแล้วอธิษฐานกับมนชนว่า1 เดือนไม่เอาค่ะมนชนหนูทนไม่ไหว เอาให้เร็วที่สุดเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะจากที่หมอบอกว่าน้องจะต้องอยู่1 เดือนนั้นน้องอยู่แค่6 วันก็ได้กลับบ้าน จากตั้งแต่น้องออกจากโรงพยาบาลตอนนั้นจนถึงวันนี้น้องไม่เคยต้องกลับเข้าไปในโรงพยาบาลอีกเลยนะคะน้องแข็งแรงมากทั้งสองคนนะคะ จนวันนี้นะคะน้องมีอายุ8 ขวบ 3 เดือนแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ เขาได้มาที่นี่ด้วยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โน้ตและน้องไนท์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนาวินแห่งตระกูล ชื่อเล่นชื่อน้องโน้ตครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวสุธรแต่ ชื่อเล่นชื่อน้องไนท์ครับ ผมสองคนสวดมนต์ตามแม่และป๊ามาตั้งแต่จำความได้ ผมและน้องจะออกร่วมกิจกรรมของสมาคมตลอดตามที่แม่และป๊าไปครับ เดิมทีครอบครัวเราอยู่ที่คลองสามจังหวัดปทุมธานี แต่เมื่อ2 ปีที่แล้ว เราได้ย้ายมาอยู่ไผ่สาลีที่เป็นบ้านเกิดของแม่ ผมและพี่โน้ตมาเข้าเรียนที่นี่ครับ และแม่ก็พาพวกผมเข้าร่วมประชุม4ฝ่ายที่นี่ ผมและพี่โน้ตก็เริ่มมีหน้าที่ในรายการประชุม คือการอ่านข้อความประทับใจและคำชี้นำของอาจารย์อิชิดะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยมีความกล้าเท่าไหร่ แต่จากการสนับสนุนของแม่และป๊าที่คอยให้กำลังใจทำให้ผมสองคนกล้าที่จะทำ แม่บอกว่าถ้ากลัวก็ให้สวดมนต์บอกหมอนสนจะทำให้มีความกล้าหาญมากขึ้น เวลาไปโรงเรียนผมก็ตั้งใจเรียนและมีสมาธิ เพราะเราสวดมนต์ก่อนไปโรงเรียนทุกวันครับ แม่สอนให้ผมสองคนอ่านหนังสือและทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้ตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนครับ ตอนอยู่ป.1 ผมสองคนช่วยครูสอนเพื่อนๆในห้องอ่านหนังสือและทำเลขคณิต และเราสอบได้ที่1และที่2ของห้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นป.2 คุณครูให้เราทำหน้าที่เป็นตัวแทนบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงและการออมเงินร่วมกับพี่ๆชั้นมัธยมโดยที่ไม่มีสคริปต์ต่อหน้าคณะกรรมการของจังหวัดนครสวรรค์ต้องใช้วิธีท่องจำและทำความเข้าใจ แม่และป๊าก็ให้กำลังใจและช่วยกันส สวดมนต์ขอให้พวกผมทำได้ และเราก็ทำได้ดีมาก กรรมการทุกท่านประทับใจมากครับ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ผมสองคนได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ไปแข่งขันคอมพิวเตอร์กราฟิก ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งด้วยคะแนน 97 คะแนน และสามารถล้มแชมป์เก่าได้ด้วยครับ ต่อมาผมสองคนก็ต้องไปเป็นตัวแทนระดับเขตแข่งขันคอมพิวเตอร์กราฟิกอีกครั้ง ครั้งนี้ก็ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่งอีกครั้ง โดยครั้งนี้ได้คะแนน 94 คะแนนครับ ผมสองคนมีความมั่นใจแบบนี้ได้ ก็เพราะได้ซึมซับมาจากแม่และการเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมทั้งหมด ผมได้ฝึกฝนตัวเองจากการทำหน้าที่ในระบบการ ทั้งการเป็นพิธีกร การอ่านคำชี้นำ และการอ่านข้อความประทับใจของอาจารย์อิสระครับ สิ่งเหล่านี้ฝึกฝนให้ผมมีความกล้าหาญที่จะลงมือทำอะไรได้อีกมากมาย อย่างเช่น การออกมาเล่าประสบการณ์ในวันนี้ครับ ทุกอย่างผมต้องขอบคุณวัดซนที่ช่วยปกป้องคุ้มครอง และขอบคุณป๊าและแม่ที่คอยสนับสนุน ขอบคุณระบบการของสมาคม รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสนับสนุนเราสองคนเสมอมาครับ ผมอยากจะบอกว่าผมสองคนไม่ได้เก่งกว่าเพื่อนๆคนไหน เพียงแต่ผมสองคนเดินตามสมาคมและตั้งใจสวดมนต์เหมือนแม่และป๊า และผมสองคนก็เชื่อมั่นต่อวัดซนจริงๆครับ สุดท้ายนี้ผมสองคนหวังว่าประสบการณ์ของเราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจบผมมีคำชี้นำของอาจารย์อิสระมาฝากครับ เมื่อพ่อแม่ภาคเพียรอยู่บนเส้นทางของความศรัทธา ก็ย่อมจะนำพาลูกๆไปสู่ความสุขได้อย่างแน่นอน ในทำนองเดียวกัน การบรรลุพุทธภาวะของลูกจะรับประกันถึงการบรรลุพุทธภาวะของพ่อแม่ได้ ประภาคารหนึ่งหลังสามารถส่องแสงนำทางให้เรือจำนวนมากมาย เดินทางผ่านน่านน้ำที่ไม่สงบได้อย่างปลอดภัย ในทำนองเดียวกัน คนที่มีความศรัทธา เข้มแข็งและอุทิศทุ่มเท จะส่องแสงดั่งประภาคารแห่งความหวังแก่คนรอบตัว จากหนังสือ 365 วันแห่งความสุข หน้า 74 เป้าหมายของพวกเรานับจากนี้ คือเราจะศรัทธาและเผยแผ่ธรรมตลอดชีวิต เพื่อตอบแทนบุญคุณของวัดซนและอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งสามท่านครับสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ